ครับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้กะมาพบพ้อกับน้องลอตตี้อีกแล้วโดยมื้อนี้กะสิมาหาทางอันภูวงเนาะทางอ่าสาวภูวงเพิ่นนี่แหละ กะสิมาหลินน้ำเพิ่นเพราะว่าบ่ได้มาเนาะ <laughs> ไปวานนี้กะ อ่าน้องลอตตี้ก็บ่ได้ถ่ายมีแต่อ้ายพามีเพิ่นเนาะกะมื้อนี้กะเพิ่นสิไปแป้งโทรศัพท์เพิ่นว่ะ ประมาณนี้แหละ อ่าจักสิแป้งได้หรือบ่ อ่าเพิ่นกะรถบ่มีเพราะว่าอ้ายอ่าอ้ายทงเพิ่นกะสิเอารถไปเตาถ่านเนาะ น้องลอตตี้กะอืมสิเอาเพิ่นไปตลาดเนาะกะสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะช่วงสวยๆเติบแหละ โดยกะไปเบิ่งไปชมกับน้องลอตตี้เลยโดย โดยพ่อแม่พี่น้องน้องลอตตี้กะ เข้ามาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะคือเงียบเหงาแท้กี้นี้ยังโทรลมกันอยู่ <laughs> เพิ่นเฮ็ดอีหยังเด้เนาะ โอ้เฮือนเพิ่นก็ได้ บ่เห็นหยังเลย เห็นแต่ดอกไม้เพิ่นผู้โอ้ สวยงามแท้ ไปซ้ายแล้วเสียวเฮานี่เนาะคือบ่เห็นเลยวะ โอ้ เงียบเลย อยู่ไสเนาะ โอ้สักเครื่องอยู่เนาะพี่น้องกับบ่ป่าอีกได้เพิ่นกันเนาะ โอ้สบายดีเด้อ
สบายดี
อืมสักเครื่องเนาะ บ่เฮ็ดอีหยัง คือว่าตอนโทรมาเพราะว่ายังเว้ากันอยู่มาสักมาตอนนี้เพราะว่าสักเครื่องสิแล้วเลย <laughs> เออกินข้าวแล้วบ่หรือว่ายัง
ยัง
อืม ว่านี่บ่ได้สักเนาะว่านี่เพราะว่าไปอั่นทำบุญเนาะ
แม่น
โดย
ว่าสิสักเมื่อวานนี่แหละแต่ว่า
<laughs> โดย
ไปทำบุญก็เลยบ่ได้สัก
ไปวัดพ่อแม่พี่น้องไอ้คือคลิปไอ้พามีเห็นเลย เพิ่นผูกแขนให้อิหยังให้แหละ อ๋อยังอันนี้มีขาวนำบ่มื้อนี้ <laughs> อืม มื้อนี้กะเพิ่นสิไปแปลงโทรศัพท์บ่มื้อนี้
แม่น
จักสิได้หรือบ่เนาะ
แม่น
จักเป็นแนวใด
ไปแป้งลองเบิ่งว่ามันสิได้อยู่บ่
โดยกะ เพมาจากมือแล้ววะ ได้ประมาณ
ได้แต่มื้อวันจันทร์
เนาะอันนี้ก็มือวันยังไรมื้อนี้
<laughs> บ่
วันเสาร์บ่หรือวันวันศุกร์
แม่นบ่
วันยังวะ <laughs> มีแต่คนบ่ฮู้เนาะ
ลืม
<laughs> ประมาณวันศุกร์บ่หรือวันเสาร์วะ บ่ค่อยจำได้ <laughs> บ่ฮู้จักหยังเลยเนาะประมาณนั้นแหละอื้อเพมากันได้หลายแล้ว
บ่มีโทรศัพท์แล้วบ่ฮู้มื้อบ่ฮู้วัน
โดยคือแบบมือผ้านั่นมือนั้นวันศุกร์อาจจะวันเสาร์มื้อนี้ เพมาสิเข้าสองทิศแล้วเนาะ อืม จักแปลงได้หรือบ่ก็ลองไปแปลงเบิ่งเนาะ
แม่น
โดย รักเพิ่นว่าราคาเท่าใดเกาะมื้อนะ
แสนสิบว่ะ
อืมร้อยร้อยสองร้อยปลายเนาะ อ่าเพิ่นว่าว่า ว่าสักแต่โดนแล้วบ่เครื่องนี่นะ
ก็สักแต่เช้าพุ่นแหละ
เนาะผู้ก็เพราะว่าอันกามีเวลาพักปีใหม่เนาะกา
แม่น
ถ้าบ่ได้พักนี่ก็บ่ได้สู้ซักดอกเพิ่นพักวันอาทิตย์ก็เฮ็ดเวียกแนวอื่นเนาะเพื่อสิแล้วเนาะ
อืม เออ เป็นอะไรก็ไม่เฒ่าน่ะอัน ใครแน่ละบ่
อ๋อเพิ่นก็ไข้แน่เพิ่นไปไปวัดว่านนี่เพิ่นก็ ดีขึ้นหลาย โดย
อืม
อ่าทางอัน <laughs> หมู่เฮาก็ถามเรื่องแม่เฒ่าของน้องตีเนาะกะว่านี่ก็ไปวัดนำกันกะเพิ่นเห็นแม่เฒ่าน้องตีก็สดใสเนาะว่านนี่เนาะ โดยเพิ่นก็ไปทำบุญ
เห็นเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ถาม
โดยเพราะว่าอัน
บ่ได้ไปนำกัน
ไปวัดนำกันก็บ่ได้ถามกันโดยเพิ่นก็ไปเยี่ยมตั้งแต่มื้อไปเก็บผักขี้เหล็กพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ ขนาดยังเช้าๆหน่อยหนึ่งก็ยังแดดแห้งเนาะสวยนี่แห้งสักบ่ได้เลย อันนี้ก็เพิ่นจูดขี้เหงื่อเนาะ เพิ่นจูดยังบ่เบิดปานใด อืม อ้าวไอ้ธงเพิ่นไปไสคือบ่เห็นเนาะ
เพิ่นไปเตาถ่าน
เออเพิ่นไปดาวทานเพิ่นเนาะ
อ๋อ
ทานเพิ่นขายเบิดแล้วบ่หรือว่ายัง
ยังว่า ในบุญเพิ่นสิมาเอาแต่ยังบ่ได้มาเอาคือว่า
อ๋อบุญบั่นเฮาบุญบั่นป่าบ่หรือบุญไสบุญบั่นเฮานี่บ่
คือว่า แม่น
บุญมานี่บ่
แม่น
เออเพิ่นเพิ่นมีรถใหญ่บ่คือว่าเพิ่นมีรถจักร
คือว่าเพิ่นมีรถอัน นั่นรถโดยสารบ่วะ
เออเพิ่นสิเอารถโดยสารมาเอาบ่
แม่นคือว่านัดกันมื้อนี้
สิบ สิบสอบเนาะแม่นบ่หรือสิบเอ็ด
แม่นสิบสอง
อืม พวกเพิ่นตากใส่อันกั้งเนาะภาษาไทยเพิ่นเอิ้นกั้งจักเอิ้นอิหยัง <laughs> แห้งไวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องลอตตี้น่ะ มีแต่ตากใส่สาวนี่แหละ เพราะว่าตากแบบนี้นะลมนี่แห้งบ่ฮอดมือซ้ำเนาะ น้ำมันหยาดออก อืมน้องลินเพิ่นกะพักโรงเรียนเนาะเพราะว่าเพิ่นพักปีใหม่
แม่น สงกรานต์
โดย ปีใหม่ลาวปีใหม่ไทย <laughs> อืม นะกะทั้งก้อยปูนเพิ่นเนาะเดี๋ยวข้อยก็สิขอไปเบิ่งอันพักแอวเพิ่นก่อนเด้อ โอ้งามแฮงอันนี้เนาะ
ยังทันได้หดครับ
<laughs> ยังพันโฮดเนาะซักเครื่องแล้วก่อนจังโฮดก็ได้ มีหอดเข่าผู้เพื่อนก็ได้ อ๋อมะเขือคืนก็มีเด็ดผู้ผักบงจนออกดอก <laughs> ดอกผักบงเลยเนาะอันนี้ งามแฮงอีหลี
ได้มาหลอกมาเล่นนะครับเก็บมากินเด้อ
พูนเสียงเขาบอกว่าอยากได้อันมักหลอกมักเล่นก็เก็บมากินได้เด้อว่ะ บัดเมื่อก่อนเอาจากน้อยหนึ่งแหละเพราะว่าบ่ได้สู้เฮ็ดกินหยังปานใดเนาะ เออ เพิ่นกะบ่ได้ข่อยก็บ่ได้พาเพิ่นไปถามอยู่ห้านเนาะถ้าแบบมีผู้ผู้คนซื้อก็เพิ่นสิขายอยู่บ่มักเล่น แบบมีอันผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่า อ่าให้ข่อยนะถามเพิ่นหั้นน่ะแบบว่ามีอัน คนซื้ออิหยังก็สิขายอยู่บ่มักเล่นหรือว่าอิหยังนี่ หรือว่าแม่นกินบ่ อ๋อเพิ่นว่าว่ามันบ่งามพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> กะซ้ำนี่แหละเพราะว่าซ้ำนี่ก็ถือว่างามเติบแล้วน้องอาตีว่ะเนาะ อืมก็เป็นหน่วยแบบนี้นี่ กินก็ได้นะนี่ สมสม สมสมหวานหวาน ผูกมักถั่วก็หน่วยบักใหญ่ แซ่บได้นี่กินมักเล่นได้นี่โอ้ ผิวงามได้เพิ่นว่าแต่ว่าน้องราตรีกินก็คือว่ายังดำคือเก่า <laughs> โอ้มักม่วงเพิ่นกันเนาะโอ้ดิโด หน่วยบักใหญ่ อืม กะบ่ใหญ่ขนาดนั้นเนาะน้องราตรีก็เว้าเกิน <laughs> เริ่มเริ่มเดี๋ยวสีอันไอ้ธงเพิ่นบ่อยู่เนาะเดี๋ยวสิมาลอยเบ็ดมักม่วงเพิ่นนี่แหละ ว่า ผู้มักเล่นหมากอาเพิ่นเอิ้นว่ามักเขือเทศเนาะ ว่ามักเล่นนี่อาจเพิ่นสิบ่ฮู้ <laughs> ผู้มักเพชรเพิ่นกะ ดกดกอลีอันนี้ คักคัก ทางแคมเฮือนเพิ่นเนาะทางอัน หน้าบ้านหน้าเฮือนเพิ่นผู้ อันนี้ก็จะเป็นรถไถของพ่อตู้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบเพิ่นมาผากแม่นอยู่พี่เนาะช่วงนั้นเพิ่นเมื่อบ้าน แล้วก็เพิ่นผากแม่นอยู่นี่ ผักหมหยังเนาะอันนี้ อันนี้นะเพิ่นเอิ้นว่าดอกหยังเกาะ อ๋อดอกจำปาขาวเนาะ เพิ่นว่าดอกจำปา ห้อยอันนี้ไปใส่คอผ้าก็ได้นะนี่ หอมแห้งนี่ เดี๋ยวเพิ่น ตากเครื่องแล้วแล้วก็สิหดผักบ่
แม่น
โดยพอดีแหละอัน อันนี้แล้วสิเฮ็ดซอย เพราะว่าบ่มีแนวตั้งกล้องพอให้น้องเอ้ยมาผู้เดียว เพิ่นก็อัน ตอนนั้นโทรมาชวนกันเนาะว่าสิไปตลาดนี่แหละเพิ่นก็สิไปแป้งเบิ่งโทรศัพท์ว่าจากที่ได้หรือบ่ ก็ต้องลองเบิ่งเนาะ อืมมื้อนี้ก็แม่บุญแม่บุญมาเพิ่นสิมาบ่
ยังบ่ฮู้บ่ฮู้เขามา
อืม เพิ่นก็อาจสิมาคุมื้อดอกเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> เพิ่นก็อัน มาคุมื้ออยู่เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีหมู่ปานใด เพราะว่าอ้ายพามีเพิ่นก็คาเวียงเนาะ บ่าวซีเพิ่นก็บ่อยู่ <laughs> ได้มาผู้เดียว กกกล้วยเพิ่นก็มี ข้าวนี่เฮ็ดจังใดมันจะเกิด แบบ
คือว่าเพิ่นว่ามันเกิดเองว่ะ
โอ้ย <laughs> มื้อนั้นมาอยู่ไอ้ทงเพิ่นท่วงไว้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าว้าวแน่ว่าเฮือนนั่นข่อยอันนี้มีฮอดอันนี้ว่ะ มีฮอดข้าวว่ะ แต่ว่าเม็ดอยากรีบๆเนาะ บ่ตึง พวกเพิ่นกระตะเครื่องใกล้สิแล้วแล้วเนาะ เพิ่นก็สักหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะสิเต็มไม้สาวันนี้เนาะ กะถ้าไปเบิ่งตอนเพิ่นสิฮดพักเนาะฮดพักแล้วกะพอเฮากะสิไปตลาดเลยเนาะโดยกะถ้าไปเบิ่งตอนฮด อ่าดอกหมอกดอกไม้เพิ่นพู้นแหละโดย โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นกะ สักเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะก็มีแต่สิมาฮดพักอีหยังเพิ่นนี่แหละ กะเพิ่นยังบ่ได้ฮดอยู่ <laughs> โอ้ยโต น้องตู่เพิ่นกะนอนแบบเย็นๆเลยเนาะ โอ้เห็นแต่ก้น
ตัวประทามบ่ถูก
รถไถเพิ่นกันเนาะยังยังอยู่ อัน บริทางทางผู้วงเพิ่นเนาะคือมาปะแม่นนี่วะ เอ้าบัดพอเฒ่าเพิ่นนะมาปะแม่นนี่เลยบ่รถไถนะ
อันนั้นเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นว่าเมื่อสองสามมื้อก็เลยเอามาปาไว้
เออเพิ่นเมื่อบ้านบ่
แม่น
เออคนนึกว่าเพิ่นอยู่เตาถ่านได้บ่บ่
บ่
เออ
ขับผ่านแล้วเพิ่นก็เมื่อ
<laughs> อืมอันแม่นตู้เพิ่นก็บ่ได้มาเลยบ่
เพิ่นก็ยังบ่ได้มา
อืมเพิ่นคาเวียกอยู่เฮือนเพิ่นเนาะ
แม่น
อืมเดี๋ยวเสียงเฮากะสิ เปิดน้ำฮดอันนี้เลยเนาะ สักพักอีหยังวะเพิ่นเอิ้นนี่ผักห่มบ่คือใบใหญ่แท้เนาะ ผักห่มอีหยังวะ กินได้แล้วนี่อ่อมแกงใส่แกงใส่ปลากะแซ่บ อ้าวหนึ่ง ฮดพักแล้วฮดข่อยน้ำ <laughs> ปีใหม่แล้วเนาะต้องฮดกันได้ <laughs> ให้ใหญ่ไวๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
คิดว่าให้เฒ่าไว้ซะ
<laughs> ผู้ข้างในสมบัติเพิ่นกะมาจะซื้อแนวกินเพิ่นว่าเพิ่นยืมรถน้องละตีไปเนาะ จวดน้ำมันเบิดกลางทางหมดจังเนาะ <laughs> เพิ่นกำลังหดพักอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มักเล่นนี่เพิ่นเบ็ดแบบเบ็ดเก็บกินนี่เก็บเก็บกินไปได้ขัวใส่หมูบ่
แบบมันตำใส่มะถั่วแล้วก็
อืม
เฮ็ดแจ่วมักเล่น
อ๋อโคตรแซ่บเลยนะ
แม่น
<laughs> แบบเห็ดแจ่วมังเล่น อ่าเพิ่นปิ้งก่อนเนาะ
แม่น
ปิ้งแล้วก็เอามาตำกิน พอดีแหละไปตลาดเลยถ้าไปแต่เช้าหลายเพิ่นก็บ่อยู่ <laughs> อ่า ท่อน้ำเพิ่นเนาะ โอ้บรรยากาศเนาะ เมืองพา <laughs> อันนี้นะเป็นกมกล้วยน้ำเฮานี่บ่
กล้วยน้ำ
กล้วยน้ำบ่นึกว่ากล้วยอันนั้นเลย
จะกล้วยหยัง
<laughs> เอากล้วยที่ว่าเพิ่นกินน่ะเด้ บ่ยันว่า
กล้วยกินนี่แหละ
ยันว่าเป็นกล้วยมักทะนีเนาะอ่าตำมาหั่นนะ เพิ่นตำขายนะแพงแพง วดหมักม่วงมาพร้อมเนาะ สองสี่ต้นหาต้นผู้ หมักม่วงนะก็หมากแล้วเนาะเป็นหมักม่วงเตี้ยบ่เนาะ
อืม
คือว่ากกน้อยกว่าหมู่หังหมากเลย <laughs> อันนี้แบบว่าใหญ่กกวักใหญ่หนึ่งแต่ว่าบ่หมาก
มันหมากแล้วมันหล่นแล้ว
อืม เครือคืน ผักเพิ่น เพชรกะลาไอรีหัวอยากซื้ออันนี้นะ <laughs> โอ้อันนี้กะ มะเพชรซุกเบิดเลยเนาะ แดงเบิดเลย รถอีแตนบ่นี่เพิ่นเอิ้นวะ กำลังสีแล้วแล้วเนาะเพิ่นหดผักกะ โอ้ โตโยแบบนี้แหละหดกันรถปีใหม่นี่บ่ต้องยากไปหลินบ่อื่นเนาะ <laughs> เปิดมาแล้วก็หดใส่กันรถบัดนี้ มื้อนี้แหละเพิ่นเอาพระลงเนาะ
แม่น
อันเพิ่นว่าว่าเพิ่นว่าว่านี่ว่าเอาลงตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าว่าเอาลงหกโมงเช้าเนาะ
แม่น
มีแต่นี่ดอกอันนี้ก็ได้แล้วไป <laughs> ห้อยเห็ดพวงมาลัยที่คล้องคอพระ โอ้ทางเอ้ยซาเพิ่นก็มาเลย อืมของบ่เดี๋ยวค่อยปลดให้ สายถ่อย่างนะ มะเพชรกระดกดก ไผเป็นคนปลูกหรือไอ้ธงบ่หรือว่าเพิ่นปลูก
แม่นะทง
เอ้ยธงมันปลูกงามแห้งเลย <laughs> มะเพชรงาม มะเพชรแดงนี่เพชรกวางเพชรอ่าเพิ่นขายอยู่ห้านอีก เพื่อนเอาตีก็มีกกหนึ่งเพราะว่ามันเกิดเองมัน แบบว่าดินกับบ่ค่อยกว้างเนาะอยู่เพื่อนน้องอาตีกับปลูก คือว่าเฮาหวานไปแล้วก็ออกตามหัวตามหยังนี่แหละ น้องตีไปตลาดนะเพิ่นขายแพงๆนะเพชร อืมเป็นอันนี้ ดึงไปเลย โอ้ทางไอ้ซาเพิ่นเนาะไอ้ซาเพิ่นสูบน้ำสิเฮ็ดหยังน้อนะ กลางคืนน่ะเสียวเฮาเงาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีโทรศัพท์เนาะ <laughs> แต่เก่าว่าได้เสร็จหากันเนาะเงาบ่บ่มีโทรศัพท์
เอา
<laughs> ไปอนาคุณก็ว่าอยู่โทรหากับบ่ติดว่ะเป็นอีหยังเด้เนาะ บายว่ามันไปเจอกันเพราะว่าเพิ่นเอาโทรศัพท์อาให้โทรว่าโทรศัพท์ตายแล้วว่ะ มีแต่สิลองไปแปลงเบิ่งเนาะ เพิ่นเฮ็ดตอนนั้นก็โดนโดนเผื่อสิได้อัน ของน้องนอตีกับเพ่เทื่อหนึง ไปแต่เช้าๆก็จนสิบสองโมงก็ยังบ่ได้มา ไปหดพุ่นอีกบ่เดี๋ยวสิดึงให้ อ๋อคาคอรถไถเด้อ คาตีนรถอยู่เนาะ เดี๋ยว เพิ่นกะหดนะเพิ่นเนาะได้บ่ หดดอกไม้เพิ่น หดแล้วแล้วก็พอดีไปแปลงโทรศัพท์เพิ่นเลยเนาะว่าพี่น้องเอ้ย ทางขึ้น <laughs> คันได บ่ค่อยถึงเนาะเพราะว่า ท่อกับบ่ยาวปานใด คาตีนรถ
มันพาหลุดก็เลยบ่ถึง
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นขับออกเนาะรถไถเนาะ <laughs> เดี๋ยวนอตีกับสิคอจบคลิปไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจ้ะเพิ่นฮดเป็นทีเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็มีแต่สิพาเพิ่นไปแปลงโทรศัพท์กันเลย ไปสบายดีเนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย โดยพ่อแม่พี่น้องน้องลอตี้กะสิขอจบคลิปไปแล้วเนาะกับพ่อกับน้องลอตี้คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะของขอขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เบิ่งน้องลอตี้เนาะที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องลอตี้มาโดยตลอดเนาะ กะที่บ่ขามโฆษณาให้น้องลอตี้ ปีใหม่นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะปีใหม่แล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงถูกทุกท่านเพิ่นเนาะโดยจากคลิปนี้น้องลอตี้ก็ขอโตวไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี